เพิ่มโปรตีนกันหน่อย
สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันครับหัวกลมชงกาแฟนะครับ สวัสดีเช้าวันนี้ครับเรามา ชงกาแฟกันดีกว่าครับวันศุกร์ ที่ 19 เมษายน 2567 เดี๋ยวเราจะใช้โมกาพอต9 คัพกันเหมือนเดิมนะครับเตรียมกาแฟเอาไว้เผื่อ คุณนายอิ๋วกันโอเค เดี๋ยวเราไปบดกาแฟกันครับผมต้มน้ำรอแล้วสักครู่หนึ่ง
โอเค เราเตรียมกาแฟกันนะครับ กาแฟของ Nestle บดกาแฟกันนะครับสักครู่หนึ่ง โอเค บดได้สักพักแล้วนะครับแต่เป็น9 คัพก็ต้อง ใส่ที่เหลือไปด้วยกาแฟเยอะครับ บดหลายรอบหน่อย ช่วงกำลังบดกาแฟนะครับน้ำเดือดเราก็ปิดแก๊สก่อนครับ น้ำร้อนนะครับ ใส่ลงใน โมกาพอตเราอย่าให้เลยวาวนะครับ โอเค รอสักครู่ โอเค ใส่มาแล้วนะครับ ก็ เริ่มเลย ใส่ลงใน กรวยเรา ที่ผมได้ยินเสียงเหมือนจะยังไม่หมด โอเค พร้อมเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยโอเคได้กาแฟแล้วนะครับเราก็เอาใส่ ลงในหม้อดริปเรา ปิดฝาให้สนิทนะครับ โอเคเปิดติดแล้วนะครับก็ แก๊ส ขึ้นเตาได้เลยครับ อย่าให้เลยฐานนะครับ แล้วก็เปิดฝา ไปรอกาแฟขึ้นกันครับ มาแล้วโอ้ครีม่ามาแล้วด้วยโอเคครับรอกาแฟสักครู่นะครับ โอเคครีม่าจัดเต็มครับปิดฝา รอไปทานกาแฟกันได้เลยครับโอเค เตรียมน้ำผึ้งนะครับ
คุณสุพนัส อินชัยนาและคุณธนินทร์ รุ่งธนเกียรติค่ะ สวัสดีค่ะ
กาแฟนะครับ
จังหวัดสกลนคร
ละลายน้ำผึ้งก่อน
ภูมิปัญญาในการทอผ้าโดยเฉพาะทอผ้าย้อมครามย้อมสีธรรมชาติอยู่แล้วนะฮะเป็นเทคนิคแบบดั้งเดิมที่สืบกันมารุ่นสู่รุ่น
เตรียมน้ำแข็งมาแล้วครับ
ก็นำภูมิปัญญาเหล่านี้มาต่อยอดให้มีความร่วมสมัยเพื่อที่คนรุ่นใหม่คนทั่วไปสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวัน
ใส่ได้เลย
แนวคิดของแมนคราฟคือสืบสานสร้างสรรค์วิสาหกิจเราต้องการสืบสานภูมิปัญญาดั้งเดิมทั้งเรื่องของการ
แล้วก็ใส่เพิ่มอีก75นะครับ เรียบร้อยที่เหลือ ตามด้วยนมครับ เพิ่มโปรตีนกันหน่อย โอเคครับเรียบร้อยไปทานกาแฟกันครับ
เติมอีกหน่อย จะได้กลิ่นหอมฟุ้งๆขึ้นมา เรียบร้อยครับ หัวกลมชงกาแฟ mokapot 9 ครับ กาแฟNescafeน้ำผึ้งและนม พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ เก๊กนะครับ
ได้เวลาชิมกาแฟนะครับ กาแฟ moka pot ของ Nescafe นะครับ น้ำผึ้ง และ นมสด โห สองอึกแน่นๆ หอมกาแฟ หอมน้ำผึ้ง มันนมสด วันนี้เจอกันใหม่ครับ หัวกลมชิมกาแฟ